สวัสดีค่ะ พี่น้องมื้อนี้สิพามาเบิงนี่จ้ะ ใบไม้เปลี่ยนสีนี่
แดงสีแดง
ใบไม้เปลี่ยนสีสีแดงน้ำปลาจ้ะนี่ เป็นป่าตามธรรมชาตินะคะ วันนี้ดู งามบ่จ้ะ ใบไม้เปลี่ยนสีที่เมืองไทยของเราก็มีสวยๆเนี่ยค่ะ เป็นพุ่มๆเห็นไหม โอ้ยบางแน่ใบไม้เปลี่ยนสีงามๆอ้อย ไปจ้ะ ย่างไปนำกัน เป็นคนแบบมักเดินป่า เป็นคนชอบเดินป่ามากๆเลย มีโอกาสก็ต้องแบบไม่พลาดที่จะมา ค่อนข้างสิรกเนาะจ้ะเนาะเพราะมันเป็นป่าธรรมชาติ นี่ก็เป็นอีกจุดจุดหนึ่ง นี่จ้ะ เป็นลานหิน นี่จะเป็นร่องหินเห็นไหมทุกคน นี่ พูนจ้ะ อุ้ยมีดอกไม้นะมึงเนี่ยพี่น้อง นี่มีดอกไม้พร้อมมึงเนี่ย โอ้ยดอกไม้งามอีหลีดอกสาดกำลังดอกพี่น้องนาในฤดูเนี่ยมันเป็นฤดูต้นสาดต้นกุ้งกำลังออกดอกสวยงาม อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในป่ามันก็สิเป็นแบบภูนะจ๊ะมงนี้ สิเป็นบรรยากาศบนภูเขานะคะ ทุกคน เป็นภูเขาไก่บ้านจ้ะ มาพอธรรมศาสตร์แบบนี้ บ่พลาดที่สิเก็บบรรยากาศฝากพี่ฝากน้อง ได้ยินเสียงนกเสียงหยังเนาะ ไป เดินทางกันต่อเลยเฮา แนมลงไปกับเทศมึงเนี่ย มีดอกไม้พร้อมพี่น้องมึงเนี่ยมีดอกไม้พร้อม ดอกไม้ในป่าจะมันงาม มีมดมีอะไรด้วยดู ธรรมชาติเนาะ มึงเนี่ยเนี่ย ดอกไม้มันกำลังหล่นลงมา โอ้
<laughs> นี่
มึงจ้ะ
ตรงนี้นี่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 ไปนั่งอยู่ตรงก้อนหินนะระวังตกนะ ก็มาทางนี้สิจะไปโดดทำไมตรงนั้น นี่มาทางนี้เดี๋ยวหล่น ยี่
มึงเนี่ยจ้ะเนี่ย
โดดไปทางนั้นโดดไปนู่น
ได้ยินแต่เสียงไก่ขันจากไก่ป่า
ยืนอยู่ใกล้ๆแถวน้าอ้นยืน
ไก่ป่าขันพี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีแท้ๆมึงเนี่ย
ที่หันหน้ามาสิ
บริเวณภูเขา นี่ ต้นหมากเดือยไก่อยู่ไสเนาะต้นหมากเดือยไก่ มีบ่ต้นหมากเดือยไก่ แน่นลงไป
เมื่อภาษีมาเอาเนี่ยกินไปกินเบิดแต่พักกัน
จะเป็นบรรยากาศดีเลยจ้ะ
บรรยากาศดีเนี่ยเนาะ
บรรยากาศดีมาก
สวยมากๆเลย
ๆรู้สึกว่าแบบหายใจสูดหายใจได้เต็มปอดเลยบ้านเฮามันบ่มีหยังที่อันตรายเลยมันรู้สึกว่าปลอดภัยเนาะ เด้อพี่น้องถ่ายบรรยากาศงามๆมาฝากพี่ฝากน้อง ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แน่เด้อพี่น้องนะจ๊ะ เห็นบรรยากาศหมองได้งามๆก็เก็บบรรยากาศมาฝากนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม อ่านทุกคอมเมนต์เลยจ้ะทุกคอมเมนต์เป็นกำลังใจและเป็นแรงขับเคลื่อนนะคะ แต่อาจจะยังไม่ได้ตอบคอมเมนต์เนาะเพราะว่าเน็ตอยู่บ้านเฮามันบ่ค่อยดีปานใดจ้ะก็เพราะแต่อันคลิปหนึ่งนี่อัพก็ใส่เวลาเป็นมื้อเลยจ้ะ มันบ่มี Wi-Fi เนาะอยู่นี่ ได้ยินแต่เสียงนกฮ้องจ้ะเสียงนกเสียงกาเนาะอยู่ในป่า ขอลาไปกับบรรยากาศดีๆเด้อจ้ะเด้อพอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ